สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมารับ airdrop นะครับ ชื่อเหรียญ Manchester United นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม เหรียญนี้นะครับจะรับใน Telegram นะครับ ก็พอเข้ามานะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาสู่ Telegram นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็มากดตรงนี้นะครับผม Start นะครับพอกด Start ก็จะมีข้อความขึ้นนะครับ สวัสดีคุณนะครับตึ๊ดๆๆนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดมานะครับtotal supply เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ contract address นะครับ จากนั้นนะครับผมมันจะมีข้อความว่า getting start นะครับ หมายว่าถ้าจะรับก็กด start นะครับ ก็กด getting นะครับผม ก็จะมีข้อความที่ว่าเป็นตัวเลขนะครับ กับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ เป็นการยืนยันว่าเราไม่ใช่ robot นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้น let's go นะครับ let's it start นะครับผม ก็เราก็ไปchannel นะครับ ก็กดไปที่ว่าเป็น MU กดตรงนี้นะครับผม ก็ไปกดเข้าร่วมนะครับผมทั้งกลุ่ม1กลุ่ม2ด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับ พอกดเสร็จนะก็ย้อนกลับมาที่ Telegram นะครับ ก็กดคำว่า next นะครับ พอกด next นะครับผมก็จะขึ้นyou need to follow our Twitter นะครับ ก็กดไปที่ Twitter นะครับ Open นะครับ ก็ไปกดติดตามนะครับผมแล้วก็ไปกดถูกใจนะครับ แล้วก็retweet ตรงนี้นะครับ ครับผมแล้วก็กด next นะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้เราใส่ทวิตเตอร์ของเรานะครับผมทวิตเตอร์ของเราก็คืออย่างของผมก็เป็น @4321channel นะครับผม เพื่อนๆก็มากดติดตามได้นะครับ อันนี้ของผมนะครับผมมันจะมีชื่อข้างบนนะครับ แล้วก็มี @4321channel นะครับ ก็เอาที่ว่าเป็น @4321channel นะครับ มาใส่นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ไปกด subscribe YouTube นะครับ ก็กดไปที่ YouTube ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีลิงก์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด next นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าให้เราใส่กระเป๋าตังค์ของเรานะครับผม ที่เป็น EB BEP 20 นะครับ หรือ BSC นะครับ Binance Smart Chain นั่นเองนะครับผม ก็ไปที่ Trust Wallet นะครับ ไปวางตรงนี้นะครับ ก็กด Enter ไปนะครับผม ก็จากนั้นนะครับผมเราก็กดที่ Balance นะครับ มันจะมีข้อความขึ้นนะครับ มันก็จะโชว์มาว่าเรามีอยู่ 10,000นะครับ จากนั้นนะครับผม เราก็กด withdraw นะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นนะครับว่ารอ 12 24 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสัก5หรือ 5 นาทีนะครับผม เราก็จะได้เหรียญนะครับผม มันก็จะโชว์บอกว่า withdraw success นะครับ พอใส่ที่อยู่แล้วกด withdraw เสร็จนะครับผม เราก็ copy ตรงนี้นะครับผม contract address นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปเปิดใน Trust Wallet นะครับ ก็ไปที่ Wallet นะครับ แล้วก็ไป 2 ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นช่อง Search นะครับผมก็กดวางนะครับ กด Add Custom Token นะครับ แล้วก็ Network ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นSmart Chain นะครับ แล้วก็ Paste Contract Address นะครับ กด Done นะครับผม ก็จะได้มา 10,000นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นว่าเราได้เหรียญมานะครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปดูที่ Pancake Swap นะครับ กด Copy Contract Address นะครับ แล้วก็เปิด Trust Wallet มานะครับ ก็ไปที่ DApp แล้วก็ไปที่ Pancake Swap นะครับ ก็กดที่ Select a Currency นะครับ กดวาง Contract Address นะครับ กด Import นะครับ I understand import เห็นไหมครับของผมมี 10,000นะครับผม ก็มีลูกศรเล็กๆนะครับ จากนั้นก็กด Max นะครับ10,000เหรียญนะครับ นี่ครับได้ 0.00 Binance นะครับ BUBS 5.5 ดอลลาร์ เอ้ยเออประมาณดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ราคาประมาณ 5.5 ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเราจะแลกเป็น BUSD ครับ ก็กด enable ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าผมไม่แลกนะครับ ก็เก็บไว้ครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย